สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามากันที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับ เป็นการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยวูเมนลีก 2025 นะครับ เดินทางมาถึง matchday ที่ 9 แล้วนะครับ วันนี้เจ้าถิ่นฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ด วันนี้ทีมงานผู้บรรยายมีผมสารวัตรพุทธนาคให้การบรรยายเกมในวันนี้นะครับ มาดู line up กันนะครับ ฝั่งของชลบุรีผู้รักษาประตูปวริษาหอมยามเย็นนะครับ ดู line up กันนะครับของสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดระบบการเล่น 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูอาทิมา บุญประกันภัยนะครับ เกมเริ่มครับ ชลบุรี ขึ้นมาจังหวะนี้ของชลบุรีครับ ทางซ้ายป้ายต่อไปแล้วแต่ว่า ยังมาเล่นเกมรับไว้ได้ครับ แต่ว่ายังไม่เฉียบขาดมากพอได้ปาดกลับมาตรงนี้แล้วก็เป็นประตูเลยครับ ของชลบุรี โดยหมายเลข 9 ครับชวรัตน์พรหมทองมีครับ นี่ครับโดนตัดได้เป็นอุดาสีตาครับ ตัดได้แล้วใช้ speed ความเร็วทันทีครับมองหาเพื่อนข้างในปาดเข้ามาแล้วก็ คนที่เข้าชาร์จคือหมายเลข 9 ทวรัตน์พรหมทองมี ดูว่าจะเลือกยังไงครับชลบุรี ระยะนี้ น่าจะลองซัดเองแบบนี้ก็เนี่ยครับ จังหวะยิงข้ามกำแพงไปก็ มาไม่ทันแล้วครับชลบุรีขึ้นนำ 2-0 นะครับ จากหมายเลข 27 บิญญาพัฒน์ มูลดงนะครับ ดูกันอีกครั้งครับ นี่ครับกำแพง อาจจะไม่ได้สูงมากครับ เอาขึ้นมาตรงนี้ ภัทรนันท์เปิดมาในกรอบขอโทษจะป้ายปัดตรงนี้โอ้นี่ครับคือเปลี่ยน เอาลินยพัฒน์ลงมาเกม มีทีเด็ดตรงนี้แหละครับลงมาไม่กี่นาทีกดไปแล้ว2ประตูครับ บอลเปิดของภัทรนันท์นะครับ แล้ว จังหวะกระโดดแปร ย้อนตัวของอาทิมาบุญประกันภัยครับ จังหวะนี้ชลบุรีมาเรื่อยๆครับเริ่มได้ใจแล้ว ลินยพัฒน์ ชิงกับเพื่อนแล้วหลุดเข้าไปในกรอบประโทษซัดสายตรงนี้เหมือนจะปาดมาแล้วก็4-0ครับภัทรนันท์อุปชัย คือจบเกมตั้งแต่ จะให้ช่วงครึ่งแรกกันแหละครับดูครับจังหวะนี้ทำท่าเหมือนจะยิงครับแล้วก็เห็นตัวไกล ของพัฒนานันท์นะครับ ลงมา2ประตูกับอีก1แอสซิสต์ครับพัฒนานันท์ ขออภัยครับเป็น ลินยพัฒน์นะครับเป็นคนแอสซิสต์คนทำประตูคือพัฒนานันท์ หาขึ้นมาครับจังหวะ ของสุภาพร แล้วจังหวะนี้ได้ดีแล้วก็5-0ครับทวรัตน์พรหมทองมีครับจังหวะนี้คราวนี้ลองยิงเองดูบ้างครับ ดูครับจังหวะป้ายต่อมาแล้วก็ให้ ริญญาพัฒน์นะครับเบิ้ลมาแล้วเจ้าตัวสอบมารับบอลครับทวรัตน์พรหมทองมี นี่ก็2ประตูเหมือนกันนะครับแต่ว่า ริญญาพัฒน์นี่2ประตู2แอสซิสต์ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาในช่วงครึ่งแรกครับเป็นฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีนำสุรินทร์หินโคนอยู่5-0นะครับ เรากลับมากันที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับครึ่งแรก เป็น ฟุตบอลหญิงชลบุรีครับนำสุรินทร์หินโคน5-0นะครับ รอสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับฝั่งสุรินทร์หินโคนชุดสีขาว บุกจากซ้ายไปขวาครับ ตรงกลางค่อยๆพลิกครับทันชนกแล้วไหลขึ้นมาทะลุมาตรงนี้วางเท้ายิงของหมายเลข9ครับทวรัตน์พรหมทองมีแล้วก็เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ แล้วชลบุรีทันชนกนี่ครับจ่ายทะลุเลยครับ และคราวนี้วางเท้าด้วยความมั่นใจครับหมายเลข9ทวรัตน์พรหมทองมี ออกมาก็ไม่ทันแล้วครับอาทิมา ยิงสวนตัวเข้าไปเลย เหมือนกมลชนกจะลงมา เล่นเกมรับช่วยนะครับ กนกพร อ้าวแล้วจ่ายพลาดแบบนี้โดนฉกแล้วครับขึ้นมา2คนครับจะเลือกยังไงลินยาพัฒน์ล็อกหลบไปแล้วแล้วก็ไม่น่าเหลือครับแบบนี้7-0นะครับ ของลินยาพัฒน์ แล้วก็เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวในเกมนี้เป็นคนที่2ของเกมนี้ครับ นี่ครับจังหวะจ่ายครับหมายเลข4พิมพ์ชนกพลาดครับ โอ้แล้ววิ่งไม่ทันอยู่แล้วครับสปีดของลินยาพัฒน์เลือกล็อกหลบเอง แล้วก็ ยิงประตูเข้าไปครับ แล้วได้ไปในกรอบเขตโทษเข้าเหลี่ยมซ้ายลองปาดมาแล้วโอ้โหสุดท้ายยังได้จบจนได้ครับ หมายเลข2แอนนี่นะครับ แอนนี่แสนกล้า นี่ต้องชมความสามารถของ ริญญาพัฒน์นะครับใช้สปีด หนีตบมาแล้วก็สุดท้าย เป็นแอนนี่แสนกล้านะครับทำประตู นี่ครับได้จับบอลก่อนแล้วก็ได้จิ้มไปตรงนี้ แต่ว่าจังหวะจิ้มเนี่ยอาจจะ ไป คือบอลแต่เข้าไปแล้วนะครับ มีไปปะทะกันกับ ปรามาพรนะครับ ปลื้มใจ ยังเจาะไม่ได้ครับดูว่าจะมีลูกที่9ไหม ดีดขึ้นมาก็ไม่ทะลุแต่ว่าปั๊มบอลมาได้ไวครับ เอาครับจังหวะนี้ทวรัตน์ป้ายต่อมาได้วางเท้าซัดลูกนี้9 ประตูต่อ 0ครับ โดยริญญาพัฒน์ นี่ครับคราวนี้เป็นทวรัตน์นะครับป้ายต่อมา ไม่มีธงยกล้ำหน้าแน่นอนครับตรงนี้ จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดเต็มข้อเข้าไปครับ ริญญาพัฒน์ ข้างบน เจออ่านได้ครับสุภาพรพาบอลมาผู้สื่อให้เล่นต่อปล่อยหลอกมาจังหวะนี้ไม่มีธงเอาครับประตูที่10จะได้ไหม แล้วก็ยิงโดยทวรัตน์พรหมทองมีครับ
และผู้ที่ทำประตูที่10นะครับให้กับสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี
เนี่ยจังหวะต้องชม ริญญาพัฒน์นะครับปล่อยหลอกให้ทวรัตน์นะครับแล้วก็หลุดเดี่ยวเลยครับไม่มีธงยกขึ้นมา และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีครับเอาชนะสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดด้วยสกอร์10-0นะครับนี่เป็น ทั้งหมดในการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสรวัตรพุทธนาคและทีมงานขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ